สวัสดีครับ นักเรียนนะครับสำหรับนักเรียนที่สนใจและถามข้อมูลคณิตศาสตร์มานะครับสำหรับโจทย์คณิตศาสตร์ก็มีก็อย่าลืมนะครับสำหรับ ช่วงนี้นักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ไม่เข้าใจเนื้อหาตรงไหนนะครับโดยเฉพาะชั้นม.ต้นนะครับก็สอบถาม เข้ามาได้เลยประถมมัธยมนะครับรวมทั้งมัธยมปลายด้วยนะครับสำหรับคณิตศาสตร์ นะครับถ้านักเรียนสนใจ นะครับในวิชานี้นะครับ ก็จะคิดสนุกแล้วก็ มีความชอบเหมือนกับคุณครู นะครับ อ่านี้มีนักเรียนส่งส่งโจทย์มานะครับ ก็ รู้สึกว่าจะเรียนเรื่องของของการหาค่าประมาณของรากที่สองนะครับนักเรียนก็ต้อง ถอดรูทนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปรูทอย่างง่ายนะครับแล้วก็นำรูทไปใช้นี่มันอยู่ในเรื่องของการนำรูทไปใช้นำ square root ไปใช้นะครับแล้วก็มี การเปลี่ยนรูปนะครับแล้วก็ แทนค่าเข้าไปกรณีที่ ย่อย square root แล้วนะครับ มี root สองเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ root สาม หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง root ห้า สองจุดสองสามหกและ root เจ็ด สองจุดหกสี่หก นะครับ ก็จะมี การเปลี่ยนลักษณะนี้นะครับรูทที่กำหนดค่ามานี้ทั้งสี่ ค่านี้นะครับเบื้องต้นก็ควรจะจำให้ได้นะครับ ก็หลักการทำมาก็ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะใช้การหารสั้นเป็นหลักนะครับนี่ก็ทำมาโอเคนะครับเนี่ย ถือว่า นะครับถือว่า วิธีทำใช้ได้เลยนะครับรูปจะค่อนข้างมัวไปหน่อย นะครับอันนี้ นะครับก็โอเคนะครับหลักการทำสวยงาม นะครับเป็นวิธีทำที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาอยู่ข้อนี้นะครับรูท หนึ่งจุดแปด นะครับ รูท หนึ่งจุดแปด
พี่โหลดพี่โหลดแล้วพี่จะไม่ลบแล้ว
นะครับรูทรูท หนึ่งจุดแปด รูท หนึ่งจุดแปด นี่นะครับถ้าเป็นรูท สิบแปด แป๊บนึงนะครับ ถ้าเป็นรูท สิบแปด เนี่ยนะครับคงจะไม่มีปัญหา นะครับนักเรียนคงหาได้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นรูท เก้าคูณสอง นะครับแล้วก็เปลี่ยนถอดรูทเก้าถ้าทำให้ละเอียดนะก็คือรูทเก้า คูณกับรูทสองนะครับที่รูทเก้ามันถอดได้เป็นสามนะครับสามรูทสองนะฮะสามรูทสอง ละเอียดละเอียดเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราทำจริงๆแล้วตอนที่เราทำนะครับเราก็หา ส่วนใหญ่เราจะตัวนี้มามาหารสั้นกันนะครับ สิบแปดมาหารสั้นกันสอง เก้า สิบแปดลักษณะนี้นะครับเก้า หนึ่ง เก้านะครับแปดก็มาจาก สองคูณเก้านะครับแล้วก็ตัวไหนที่มันถอดรูทได้นะเราจะดึงออกมานอกนอกรูทนะครับดึงมาแล้วก็เหมือนกับการถอดจากเก้านี้นี่นะครับก็เปลี่ยนเป็นสามนะครับเปลี่ยนเป็นสามก็คือสามรูทสองลักษณะนี้นะครับก็ทำ เหมือนกันนะครับต่อไปทำแบบนี้จะต้องทำเร็วๆนะครับเขาเรียกว่าการเปลี่ยนให้อยู่รูทให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ ตัวที่อยู่ข้างหลังรูทนี้นะครับก็เป็นตัวที่ ที่เราไม่สามารถย่อยได้อีกแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพวกจำนวนเฉพาะนะครับสอง สามนะครับ สอง สามแล้วก็ ห้า เจ็ดนะสอง สาม ห้า เจ็ดจะเป็นรูทสองรูทสามรูทห้ารูทเจ็ดนะครับ ข้อนี้ก็นักเรียนก็จะตอบ ถ้าเป็นถ้าเป็นสิบแปดนะครับก็จะตอบได้แบบนี้ก็คือสามคูณกัน หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ แล้วคูณกันได้เท่าไรก็ตอบเป็น อ่าพอมาถึงค่าที่เราแทนรูทเนี่ยเราต้องใส่ เครื่องหมายประมาณ นะครับนี่นะครับก็ถูกต้องนะครับใส่เครื่องหมายครับประมาณมาแล้วก็มามาตั้งคูณ นะครับมาตั้งคูณได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นตอบค่าประมาณเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับ ค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็ปัดจากตำแหน่งที่สาม นะครับถ้ามากกว่าห้าก็ปัดขึ้นมาเพิ่มตรงนี้ถ้าน้อยกว่าห้าก็ก็ปัดทิ้งไปเลยแล้วก็เหลือแค่สองตำแหน่งนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแค่แค่แค่การตอบนะครับ ส่วนใหญ่ข้อนี้ถ้ามันเป็น หนึ่งจุดแปด อย่างนี้นะครับนักเรียนจะทำยังไง นะครับ หนึ่งจุดแปด นี้ทำยังไงครับ <coughs> รูท หนึ่งจุดแปด ก็ก็เป็นรูทอะไรดีแต่ หนึ่งจุดแปด เนี่ยนะครับ
พี่เล่นโหมดที่มันเป็นรูปหัว
หนึ่งจุดแปด เขียนตรงไหนดีตรงนี้
พี่ขอเปลี่ยน
หนึ่งจุดแปด
เฮ้ย
มาจาก สิบแปด หาร สิบ ถูกไหมครับ สิบแปด หาร สิบ นั่นเอง หาร สิบ ก็คือหนึ่งตำแหน่งนะครับหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราเอาสามารถเอาตัวนี้ไปแทนค่าได้นะครับไปแทนค่าได้เพราะฉะนั้น root root หนึ่งจุดแปด เนี่ยนะครับก็เท่ากับ root root สิบแปด นะครับ ตรงนี้ก็คุมรูทยาวๆเลย
ตัวผู้หญิงเนี่ยไม่เห็นจะเป็น
นะครับรูทสิบแปด หาร สิบ ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ
เราก็ตายเหมือนกัน
ก็คือตัวเนี้ยคือเราเรียนมา มันเป็น จำนวนเต็มทั้งหมดเลยนะนะครับแต่มาตรงนี้มันเป็นทศนิยมปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้นะครับเปลี่ยนเป็นการคูณเป็นการหารไปนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด นะก็คือ สิบแปด หารหารสิบนะครับทีนี้เราก็มาก็คือมาย่อยรูทนะครับก็เป็นรูทสิบแปดส่วนรูทสิบนะครับนั่นเองถูกไหมครับ มันรูทสิบแปดเราทำแล้วมันคือสามรูทสองทำแบบนี้นะครับ นะครับเอาใส่เลยนะครับก็คือสามรูทสองนะครับ ส่วนรูทรูทสิบ เป็นอะไรกันเด็กๆเป็นอะไรอ่ะ อย่าอย่ามีปัญหาดิลูก งงยิงยิงอะไรอ่ะ เพราะนั้น สามรูทสองส่วน รูทห้าคูณสองลักษณะนี้นะครับ หยุดได้แล้วไปไปข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอกไป อันนี้ชาร์จชาร์จไว้ อันนาเวียมาเก็บแล้วก็ไปเคลียร์การบ้านตัวเอง
เรากำลังถอนการติดตั้งอยู่
หยุดหยุด
เนี่ยไงตรงนั้นที่รัฐเมย์ไปถามว่าละไม่ได้ฐานไม่เข้าใจ เป็นข่าวที่ครูมาด่านักเรียนนักเรียนพิมพ์ว่าละไม่ได้ฐานไม่เข้าใจ เธออย่ามาทำอย่างนี้นะ คำพูดที่เธอพูดกับครูเนี่ย มันเป็นคำที่ไม่สุภาพ ฉันก็บอกไม่สุภาพตรงไหนคะครูหนูไม่ได้พิมพ์อะไรที่มันไม่สุภาพเลยนะคะ นั่นแหละประโยคที่เธอพิมพ์มา
กูโกรธเนี่ยกูโมโหเลยเนี่ยละไปฐานไม่เข้าใจเนี่ย โอ้ตาย ต่อนะครับ เนี่ยนักเรียนไม่ได้ คือลูกๆบางทีก็เราก็เองก็ก็สอน ทำงานไปด้วยนะครับแล้วก็ มีเวลา ดูเขาตอนเขาเรียนออนไลน์ค่อนข้างจะ ต้องดูกันตลอดเลย
ฮะ
เดี๋ยวกันบ้านตัวเองนะ บ้านตัวเองนะ เดี๋ยวก่อนนอนอย่าลืมเลยละ หรือไม่ก็เดี๋ยวเนี่ยไปอาบน้องอาบน้ำเรียบร้อยมันทำมาเคลียร์งานเลย แล้วเลิกได้แล้วเกมพวกนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว ข้างบนสามรูทสองข้างล่างรูทห้านะครับคูณคูณสองนะครับก็เป็นสามรูทสองแบบนี้นะส่วนข้างล่างก็เป็นรูทห้านะครับคูณกับรูทสองอย่างนี้นะครับก็ตัดทอนออกไป นะครับ สรุปแล้วตรงนี้ มันมีหลักง่ายๆคือข้างล่างเนี่ยอย่าให้เกิดรูทเราทำแล้วนะครับเราทำแล้ว เราทำแล้วมันจะเกิดเป็นแบบนี้นะครับเป็นสามส่วน รูทห้านะครับ ความจริงเนี่ยก็ท่องรูทห้าเลยก็ได้ครับสองจุดเท่าไหร่เนี่ยครูยังท่องไม่ได้เลยนะ ท่องไม่ได้ก็ไปเปิดไปดูนะครับ สองรูทห้าก็คือ สองจุด สองจุดสองสามหก นะครับ
ไม่รู้จำไม่ได้
สามส่วน สองจุดสองสามหก แต่ข้างล่างมันเป็นทศนิยมเนี่ย นะครับการคิดเป็นการหารเนี่ยนะครับ จะค่อนข้างจะยาก นะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้าเรื่องของ square root นะครับถ้าส่วนมันติด root แบบนี้นะครับเขาจะเปลี่ยนให้เป็น ให้มันไปอยู่ข้างบนน่ะนะครับให้มันไปอยู่ข้างบน มันก็เลยจะเป็น ตรงนี้มาตรงนี้นะครับก็เลยเป็นสามส่วน root ห้า การเปลี่ยนไปอยู่ข้างบนนะคือเอา root ห้าคูณตลอดข้างบนล่างนะครับก็เป็นสาม root ห้าส่วนกับห้า root ห้าคูณ root ห้าก็คือห้านั่นเอง นะครับมันคำตอบสุดท้ายก็คือ สามคูณกับ สองจุดสองสามหก แล้วก็หารห้าอีกทีนึง นะครับเป็นค่าประมาณ นะครับความจริงมันต้อง อ่า ต้องใส่ค่าประมาณตั้งแต่บรรทัด บรรทัดที่ถอดแทนแทนค่าแล้วนะครับ แทนค่าแล้วนะ นะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นค่าค่าประมาณตอนแทนค่าไปนะ นะครับก็คูณเข้าไป นะครับคูณเข้าไปแล้วก็เอาหกหาร นะครับ ก็ลองคูณเนาะ สองจุดสองสามหก คูณด้วยด้วยสาม สามหกสิบแปดทดหนึ่ง สาม สามเก้าสิบทดหนึ่ง สามสามหกเป็นเจ็ด สาม สามสองหกเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาห้าหาร นะครับหกเจ็ดศูนย์แปด เอาห้าหารนะครับ
วัดกาฬสินธุ์
ห้าหนึ่งห้า ได้หนึ่ง
เยี่ยมบ้าน
พันจุดใส่จุดนะครับห้าสามสิบห้า อันนี้เป็นสอง สิบห้า สี่ ยี่สิบได้ศูนย์ชักแปดลงมาห้าหนึ่งห้า เศษสาม ห้าอ่าใส่ศูนย์ไปเรื่อยศูนย์ ห้า หก สามสิบ
เขาเรียกอะไร
นั้นก็ได้หนึ่งจุด
ตอนที่หนูส่งรูปบ้านมาหนูก็ถ่ายรูป กับแม่ถ่ายรูปหน้าบ้านแล้วให้ใคร
ได้หนึ่ง
นะ
หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งหก
สิ้น
ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ หนึ่งจุดสามสี่ ดูตำแหน่งที่ที่สามนะครับตรงนี้ ไม่ได้มากกว่าเท่ากับห้า ก็ปัดลงปัดลงก็คือ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดสามสี่ นั่นเอง เพราะว่าตำแหน่งที่สามเนี่ย ถ้ามันเป็นห้าเนี่ยก็เป็น หนึ่งจุดสามห้า ถ้าเป็นสี่ก็คือปัดลงตั้งแต่สี่ลงมานะครับปัดลง หนึ่งจุดสามสี่
สวัสดีค่ะคุณยาย
นะครับไม่มีอะไรครับแค่คำตอบ รู้สึกว่ามันแววตรงนี้มันเหมือนจะถูกนะครับ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับข้อข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
อีกหน่อยนึงลูกอ่าขยับมาหน้าคุณยายหน่อยขยับมา
ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ
รีบเดินไปเพราะว่ามองไม่เห็นหน้าหนูเห็นหน้าหนูครึ่งเดียว หนูต้องเดินมาข้างหน้ายายลูก